สวัสดีครับ วันนี้มาดูขั้นตอนการลงสีเสื้อ การเขียนภาพเหมือนนะครับ เป็นสีเสื้อสีแดงเลือดหมูนะครับ อันดับแรกผมลงสีเงาเป็นน้ำตาลออกเข้มๆนะครับ ก่อน ลงโดยรวมก่อนนะครับ เสร็จแล้วก็ลงน้ำหนักกลางๆ แล้วก็ลงแสงเกลี่ยให้กลมกลืนกันให้เกิดมิติมีความกลมนะครับ มีปริมาตรนะครับ เสร็จแล้วก็เก็บรายละเอียดฝั่งซ้ายด้วย ลงสีฝั่งซ้าย แล้วเขียนกระโปรงเป็นสีกรมท่าออกน้ำเงินเข้มๆนะครับ เสร็จแล้วก็ลง background เพื่อขับให้ภาพนั้นเด่นขึ้นนะครับ และ background จะออกฟ้าๆอมเขียวๆอมเทาๆนิดหน่อยนะครับ ดึงสีบรรยากาศข้างหน้าไปมีส่วนร่วมด้วย ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ